ไหนใครร้องไห้มาหายายสิลูก มาหายายสิคะ หายร้องยัง ตีหน้ากายเลย ไปตีหน้ากายเลย
ร้องเสร็จก็มาวิ่งวิ่งหาคนที่ทำให้ร้องไห้ต่อ
<laughs> แปลว่าความโกรธไม่มีอยู่จริง อ่ะทานตรงนี้ก็ได้
กินตรงนี้หรือไปกินข้างนอก
นี่กินตรงนี้แหละ
เข็มเหรอ
มันมันไม่มีกาแฟเลยมันมันมากเลย มัน
ก็มันเป็นแบบนี้นั่นไง
เออ มันไม่มีแบบเหมือนกาแฟนี่
ถ้าเธอไม่ชอบแบบนี้ฉันชอบแบบนี้
หรอ อันนี้น้องสาวนะคะทำเสร็จแล้ว
ทานข้าวค่ะ
มีอะไรคะ
กะเพราค่ะกะเพรา
กระเพรากระเพรากระเพรานะคะ นี่ก็ทำให้พี่ทานนะคะ
เค็มหรือเปล่าไม่รู้เลยนะ
<coughs> ฮะ ไหนหนูกินกับอะไรคะ
มาเนี่ยเหรอลูกเอา
มาเลยมาเลย มาเลยหนูกินกับอะไรขึ้นมาเลย
การ
อืม
ไปแล้ว
อืม อร่อย อืมอร่อยมากอืม น้องกายกินหรือยังลูก ทำไมไม่กินข้าว
กินเพิ่งกินมาม่าเอง
อืม